เชิญท่านวัชระ เพชรทองฮะ สิบห้านาทีฮะ
ท่าน ประธานที่เคารพ กระผมนายวัชระ เพชรทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผม ขอกราบขอบพระคุณ พรรค ที่ได้ให้เวลาผมถึงสิบห้านาที แต่ถ้าพี่น้องประชาชน ได้ฟัง คำอภิปราย ของท่านหัวหน้าพรรคของกระผมเมื่อวานนี้ ก็จะเข้าใจกระจ่างแจ้งถึงหลักการและเหตุผลของการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญทั้งสามฉบับ จริงๆแล้วผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ได้ฟังคำอภิปรายของท่านหัวหน้าพรรคของกระผมซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่อาจเป็นไปได้ในณที่นี้ ท่านประธานครับ ผมไม่รับร่างรัฐธรรมนูญทั้งสามฉบับ ด้วยเหตุที่ว่า เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญในขณะนี้ ท่านประธานครับ มีการสั่งการมาจากต่างประเทศ และ มีหนังสือพิมพ์ได้ลงอย่างชัดเจน บอกว่า มีบุคคล ได้สกายสั่งไปยังรัฐมนตรีสสที่มาประชุมพรรคให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นการแก้ไขเพื่อทำลายกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลของประชาชนองค์กรอิสระศาลและวุฒิสภาเป็นการขยายอำนาจให้รัฐบาลเพิ่มมากขึ้น
ท่านวัชระ มีผู้ประท้วงฮะ
ท่านประสิทธิ์นั่งดีกว่า
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีษะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมต้องประท้วงผู้อภิปราย ตามข้อบังคับข้อ สี่สิบสาม อภิปรายนอกประเด็นและใส่ร้ายให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยความเที่ยงธรรมครับ
ท่านวัชระครับ ถ้าจะอภิปรายนะครับให้ ไม่ได้มีการประท้วงก็จะดีที่สุดนะครับทีนี้อะไรที่มันเลี่ยงได้ก็พยายามเลี่ยงนะครับแล้วก็จะได้ไม่มีใครมาขัดจังหวะ
ครับ
ท่านจะได้อภิปรายอย่างสบายใจรวดเดียวจบเลยน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับขอความร่วมมือนะครับ ด้วยความรักครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพ ผมเป็นลูกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงมหาวิทยาลัยของประชาชน เมื่อ เห็นความไม่เป็นธรรม ผมไม่เคยที่จะ อยู่นิ่งเฉยตั้งแต่เป็นนักศึกษา เมื่อมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านประธานครับ สิ่งที่ผมได้กล่าวไปแล้วนั้นเป็นความจริงทุกประการเพราะหนังสือพิมพ์ได้พาดหัวไว้ว่าแก้รัฐธรรมนูญตามบัญชาทักษิณ ท่านประธานครับนี่คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้
ท่าน วัชระครับ ก็เป็นข่าวที่คน
จริงไหมครับท่านประธาน
ฮะ เป็นข่าวที่คนรู้กันทั้งประเทศนะฮะแต่ทีนี้ ถ้าจะเลี่ยงพูดอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะฮะเพื่อท่านจะได้ไม่ต้องมาสะดุดเนี่ยผมว่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า อะไรที่มัน ไม่ไม่ต้องเอ่ยเพื่อไม่เปิดช่องให้เขาประท้วงเนี่ย ตรงนั้นนะครับการมันก็จะทำให้ราบรื่นผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านมากกว่านะ ขอความร่วมมือนะครับเราบรรยากาศมาดีโดยตลอดแล้วครับช่วยรักษาบรรยากาศให้มันดีต่อไปนะครับ ด้วยความรักจริงๆฮะ ท่านประสิทธิ์ครับ ท่านประสิทธิ์นั่งเถอะครับ ครับผมผมผมตักเตือนไปแล้วฮะผมตักเตือนไปแล้วพอแล้วฮะ เอาละครับพอแล้วครับผมวินิจฉัยไปแล้วพอเถอะครับ ขอความร่วมมือครับท่านวัชระ จะได้ไม่ต้องสะดุดครับ
ท่าน ประธานที่เคารพ ขอขอบคุณท่านประธาน ท่านประธานครับ สิ่งที่ผมได้กล่าวไปแล้วนั้นเป็นความจริงทุกประการ และปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ในบ้านเมืองของเราท่านประธานครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนในชนบทอันกว้างใหญ่ไพศาล ได้ประสบทุกขเวทนาแสนสาหัส ในเรื่องต่างๆหลายเรื่องนานับประการ ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพราะแรงอาฆาตจากต่างประเทศ ปัญหาจึงไม่จบ และนำมาซึ่งการแก้รัฐธรรมนูญในสามร่างในวันนี้ ท่านประธานครับ
ท่านท่านฮะ ถ้าพูดอย่างนี้คงไม่ได้อะฮะ ผมผมขอความร่วมมือฮะท่านวัชระฮะย้ำอีกทีนะฮะด้วยความรักจริงๆครับมันจะได้ไม่ต้องสะดุด เอาสาระดีกว่าฮะอย่าไปแขวะเลยฮะ ถ้าไม่แขวะเนี่ยเขาก็ฟังเข้าใจฮะ แล้วท่านจะได้ ไม่ต้องสะดุดในการอภิปราย ด้วยความกรุณาครับ
ท่านประธาน ที่ เคารพ ท่านประธานครับ การที่ผมได้กล่าวเกริ่นนำมานั้น ท่านประธานก็ได้ทักท้วงก็ไม่เป็นไรครับผมยินดีรับฟัง และผมก็เชื่อตามท่านประธานว่าว่าพี่น้องประชาชนรับรู้กันทั้งประเทศ ท่านประธานครับ ในเรื่องของการที่จะแก้ไข รัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปด เพื่อนสมาชิกหลายท่านก็ได้กล่าวไปแล้ว ซึ่ง ท่านสส ฝ่ายค้าน ก็ได้บอกว่า มีการหมกเม็ด โดยเพิ่มเข้าไปว่า บุคคลจะใช้สิทธิ์และเสรีภาพตามหมวดสามแห่งรัฐธรรมนูญนี้ ท่านประธานครับ รัฐบาลแก้ไขเพื่อที่จะ จำกัดไว้ที่เฉพาะแค่หมวดสามเท่านั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ผมอยากจะถามท่านประธานว่า ในหมวดอื่นๆอีกสิบสี่หมวด ถ้ามีคน จะล้มล้างการปกครอง หรือกระทำความผิดตามมาตราหกสิบแปด ไม่มีสิทธิ์จะยื่น หรืออย่างไร ยกตัวอย่างเช่นในมาตราหนึ่ง ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้ ท่านประธานครับ ถ้ามีคนจะแบ่งแยกดินแดน ใช้สิทธิตามมาตรานี้ได้ไหมครับ หรือในหมวดสองพระมหากษัตริย์ ถ้ามีกลุ่มบุคคล จะเปลี่ยนแปลง สถาบันกษัตริย์ ของประเทศไทย ไปเป็นแบบประเทศอื่น ดังที่เขาได้ ประกาศกัน กลาง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อย่างนี้ ประชาชนจะไปร้องได้ไหมครับ ท่านประธานครับ เพราะฉะนั้น การที่เขียนหมกเม็ดไว้ดังกล่าว จึงเป็นการจำกัดเฉพาะแค่หมวดสามเท่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ท่านก็ควรที่จะพินิจพิจารณา ท่านประธานที่เคารพ พี่น้องประชาชนคนไทย มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ปัจจุบัน เรามีภัยร้ายแรง เกิดขึ้นต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพรักของพวกเรา แล้วจะไปร้องตามช่องทางนี้ไม่ได้หรืออย่างไร เพราะอะไรครับ เพราะในกฎหมายท่านกำลังจะเขียนใหม่นี้ ท่านได้จำกัดสิทธิของพี่น้องประชาชน ในการที่จะยื่น เรื่องร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับ โดยท่านจะให้ไปยื่นได้เฉพาะที่อัยการสูงสุด เมื่อเรามาดูอัยการ ท่านประธานครับ อัยการสูงสุดในปัจจุบันเป็นอย่างไร เราก็ต้องดูตั้งแต่อดีต อัยการในอดีต มีคำสั่งไม่ฟ้อง ไม่ฟ้องใครครับ ไม่ฟ้องพันตำรวจโททักษิณชินวัตรในหลายคดี นี่คือข้อเท็จจริงครับ
ท่านวัชระครับถ้าไปอย่างนั้นเดี๋ยวก็ไม่จบ ผมว่าเอาเข้าประเด็น ที่ท่านไม่เห็นด้วยมันดีไม่ดียังไงฮะถ้าไปรื้อเรื่องเก่าๆมาพูดไม่จบฮะ เอาตรงสาระดีกว่านะครับ
ท่านประธานครับ นี่เป็นพฤติกรรมที่เราจะไว้วางใจอัยการหรือไม่ไว้วางใจอัยการ และผมกราบเรียนท่านประธานว่า อัยการสูงสุด ท่านที่แล้ว ได้รับการตอบแทนตำแหน่ง หลายตำแหน่ง และมีบันทึกไว้ในวิกิพีเดีย ระบุชัดเจนว่า อัยการสูงสุดท่านนี้ ได้รับตำแหน่งตอบแทนให้เนื่องจากสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งมีคำสั่งไม่ฟ้องในคดีที่ คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐฟ้องร้อง
ท่านฮะ พูดอย่างนั้นมันใส่ร้ายแล้วฮะ
ใส่ร้ายตรงไหน
ผมถ้าอย่างนี้ผมไม่อนุญาตฮะท่าน มันเป็นการใส่ร้าย แล้วก็ไม่ควรจะต้อง ก็ใส่ร้ายตรงที่ว่าอัยการไปยกฟ้องแล้วทำให้เขา ได้ผลตอบแทนอะไรพวกเนี้ยใส่ร้ายชัดๆฮะ ท่านท่านวัชระครับอย่าแย้งเลยฮะ ผมวินิจฉัยแล้วครับ ผมไม่อนุญาตให้พูดนะฮะ ขอความกรุณาเถอะครับท่านเข้าประเด็นอย่าไปกล่าวหาอย่างนั้นมันเป็นการใส่ร้าย ไม่งั้นไม่จบฮะ ท่านนิพนธ์เชิญฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับผมนิพนธ์วิศิษฏ์ยุทธศาสตร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ด้วยความเคารพจริงๆนะผมไม่อยากประท้วงท่าน คือการที่จะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ให้อำนาจอัยการสูงสุดเนี่ย มันมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับ มีผลกระทบต่อประเทศชาติอย่างร้ายแรงเลยเพราะนั้นการที่จะพิจารณาบุคคลที่ดำรงตำแหน่งตรงนี้เนี่ย มันต้องพูดถึงพฤติการและเป็นความจริงที่พิสูจน์ได้ อันนี้ต้องพูดครับประกอบการ อภิปรายของสมาชิก ถ้าไม่เอาความจริงมาพูดกันในสภาแล้วจะเอาเรื่องโกหกแล้วครับ เพราะนั้นเนี่ยมันต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมันมีประโยชน์มันเอื้อประโยชน์ในการทำหน้าที่ซึ่งอาจจะไม่เป็นกลางตามเจตนารมณ์ที่แก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เป็นได้เพราะนั้นต้องให้โอกาสสมาชิกอภิปรายนะครับท่านประธานอย่าตัดสิทธิ์ครับขอบพระคุณครับ
ท่านนิพนธ์ครับด้วยความเคารพนะฮะ ถ้าไปพูดอะไรที่มันไปกล่าวใส่ร้ายตรงๆอ่ะ ผมว่ามันไม่ควรอ่ะแล้วมันยังไม่มีอะไรพิสูจน์ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับถึงเขา ได้รับการแต่งตั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถึงมีการแต่งตั้งจริงก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นการตอบแทน นะครับเพราะฉะนั้น พยายามเลี่ยงที่จะใส่ร้ายฮะ ท่านฮะ ไม่งั้นไม่จบครับ ผมว่าพอแล้วมั้งฮะ ท่านวัชระต่อเถอะครับ ขอความร่วมมือนะฮะ เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ คืออย่างนี้ครับการอภิปรายในสภาเนี่ย สมาชิกรัฐสภาเนี่ยต้องตระหนักถึงความเป็นจริงความถูกต้องเป็นสำคัญ เพราะนั้นเรื่องที่จะประกอบการอภิปรายของสมาชิก เขาต้องรับผิดชอบครับในเรื่องนี้เนี่ยถ้าไม่เป็นเรื่องจริง นะผู้ที่ถูกพาดพิงเนี่ยฟ้องค่าเสียหายได้เป็นร้อยล้านเลย ในเรื่องกรณีอย่างนี้เพราะนั้นนี่เป็นการประกอบการอภิปรายด้วยเหตุด้วยผล นะครับผมเชื่อว่า สมาชิกจะต้องรับผิดชอบ ถ้าเรื่องไม่จริงเนี่ยในชีวิตนี้ให้จ้างผมกี่ร้อยล้านผมก็ไม่กล้าพูดผมเรียนตรงๆกัน
ท่านนิพนธ์ครับด้วยความเคารพจริงๆนะฮะถ้าใช้หลักของท่านที่ว่าเนี่ย มันประชุมไม่ได้แน่นอน แล้วเรื่องทำนองเดียวกันถ้าฝั่งนี้พูดเนี่ย มันก็ เป็นปัญหาเหมือนกัน มันก็จะมีการประท้วงอยู่ตลอดผมมีหน้าที่ควบคุมตามข้อบังคับฮะส่วนจะไปฟ้องไม่ฟ้องมันไม่เกี่ยวกับผมอะ ที่เกี่ยวกับผมโดยตรงเนี่ยผมต้องควบคุม การประชุมตามข้อบังคับ เป็นหน้าที่ของผม ท่านจะมาอ้างว่าเป็นความจริง แล้วไปใส่ร้ายคนอื่นเนี่ยไม่ได้ฮะ ผมไม่ยอมฮะ ขอความกรุณานะครับท่านวัชระด้วยความเคารพนะครับ
ครับ ท่านประธาน ผมวัชระ เพชรทองบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์ ผมได้กราบเรียนความจริงให้ท่านประธานฟัง ท่านประธานครับ อัยการไม่ฟ้องจริงไหม ประชาชนก็ดูอยู่และตัดสิน อัยการสูงสุดได้รับตำแหน่งต่างๆจริงไหม ประชาชนก็ดูอยู่และประชาชนก็ตัดสิน ท่านประธานครับ และเรามาดูครับ อัยการสูงสุดยังเป็นประธาน ประธานคณะทำงานท่านประธานครับ เป็นประธานคณะทำงานทางราชการมีตำแหน่งทางราชการที่ชัดเจน เป็นประธานคณะทำงานชุดติดตามตัวผู้ร้ายข้ามแดน ผมไม่ระบุชื่อเลยครับท่านประธานครับ ถามว่าเมื่ออัยการสูงสุดเป็นประธานคณะทำงานติดตามตัวผู้ร้ายข้ามแดน จุดๆๆและจุดๆๆท่านได้ทำหน้าที่ไหมครับ แล้วประชาชนจะไว้วางใจได้อย่างไร ถ้าอำนาจไปอยู่ที่อัยการสูงสุดแต่เพียงผู้เดียว ท่านประธานครับ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากเหลือเกินครับต่อการทำงานของอัยการ ผมคิดว่า น่าจะถึงเวลาที่จะปฏิรูป อัยการและรวมถึงตำรวจ เพราะประชาชนหาความเป็นธรรมไม่ได้ เด็กๆท่านประธานอาจจะรู้จักการวิ่งเปรี้ยว แต่ท่านประธานครับ ชีวิตของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ รู้จักกันครับว่าวิ่งอัยการ วิ่งอัยการครับ วิ่งตำรวจ และความยุติธรรมกับพี่น้องคนจนๆนั้นอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นท่านประธานครับการที่จะไปปิดกั้น พี่น้องประชาชน ที่จะไปร้องเรียน ต่อศาลรัฐธรรมนูญ ตามมาตรา หกสิบแปด ที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้แล้วนั้น เป็นเรื่องที่ ไม่ควรที่จะ แก้ไขกฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับคนบางคนเป็นอย่างยิ่ง เพราะในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยที่ สิบแปด ขีดยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในหน้าที่ ยี่สิบสาม ซึ่งสมาชิกหลายท่านได้อ่านไปแล้ว แต่ผมขออนุญาตอ่านสั้นๆขออนุญาตท่านประธาน ในคำวินิจฉัยนี้ ท่านตุลาการได้เขียนคำวินิจฉัยไว้ว่า ในกรณีที่ผู้ร้องใช้สิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญตามมาตรา หกสิบแปด วรรคสองนี้ เป็นอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ อัยการสูงสุดเพียงแต่มีหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นและยื่นคำร้องขอต่อศาลรัฐธรรมนูญได้เท่านั้น หาได้ตัดสิทธิ์ของผู้ร้องที่จะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงไม่ นี่ครับสามบรรทัดแรกในหน้าที่ยี่สิบสามและสองบรรทัดสุดท้าย ท่าน เขียนไว้ว่า เช่นนี้แล้ว ประชาชนผู้ทราบเหตุตามมาตราหกสิบแปดวรรคสอง ย่อมสามารถยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรง ทั้งนี้ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์ของตนต่อต้านการกระทำนั้นได้โดยสันติวิธี ท่านประธานครับคำวินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ เป็นที่สุดครับ เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญได้บัญญัติรองรับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญไว้อย่างชัดเจนผูกพันสภาผู้แทนราษฎรผูกพันรัฐบาล ผูกพันทุกองค์กรของรัฐ แล้วเมื่อเป็นดังนี้ ท่านจะมาปิดกั้น หรือจะมากลับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้อย่างไรและปิดกั้นพี่น้องประชาชนไม่ให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญถือว่าเป็นเรื่องที่ปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศ ต่อไป พี่น้องประชาชนในภาคอีสาน ได้พบเห็นคนที่กระทำความผิด จะเปลี่ยนแปลงสถาบันพระมหากษัตริย์ไปแบบประเทศอื่น ก็ร้องไม่ได้ครับ เพราะท่านเขียนปิดไว้แล้วว่าต้องผิดเฉพาะในหมวดสามเท่านั้นเพราะในหมวดพระมหากษัตริย์อยู่หมวดสอง หรือวันดีคืนดีจะยกจังหวัดบางจังหวัดให้กับ บางองค์กร ประชาชนก็ร้องไม่ได้ครับ เพราะอยู่ในหมวดหนึ่งบททั่วไปไม่สามารถร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ แล้วถามว่าประชาชนจะไปร้องกับใคร ปล่อยให้มีการละเมิด หรือเปลี่ยนแปลงสถาบันพระมหากษัตริย์ไปก่อนหรือแล้วจึงจะมาร้อง และไปร้องได้ที่ไหน ท่านประธานครับนี่คือข้อกังวลและความห่วงใยจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้เห็นว่าเขากำลังจะกระทำการดังกล่าว ท่านประธานครับ ผมคงจะไม่อภิปรายทั้งสามร่าง แต่อยากเน้นย้ำว่าในมาตราหกสิบแปดนี้จะนำมาซึ่งหายนะของประเทศ และการที่ท่าน ไปปิดกั้นศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องจากประชาชนโดยตรงดังกล่าวท่านประธานครับ ผมอยากกราบเรียนท่านประธานว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ยังเคยถูกข่มขู่คุกคามและแบล็กเมย์ ถึงขั้นที่ ได้โทรศัพท์ ไปข่มขู่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ โดย มีผู้หญิงคนหนึ่งให้พูดกับทนายของอดีตผู้นำสูงสุดคนหนึ่ง ท่านประธานครับ และ ได้ส่งโทรศัพท์ให้ทนายดังกล่าวได้พูดกับท่านจรูญอินทจารย์ขออภัยที่เอ่ยนาม
ครับมันเป็นเรื่องพิสูจน์ไม่ได้ฮะท่าน มีผู้ประท้วง เชิญนะ
ท่านประธานที่เคารพกับผมนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขอประท้วงผู้อภิปรายนะครับ ว่าเป็นการทำผิดข้อบังคับข้อ สี่สิบสาม นะครับ รวมถึงการอภิปรายไปกระทบในคดีที่ เขาถอนฟ้องไปแล้วโดยที่มีลักษณะที่ไม่มีการสืบพยาน ไม่มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงแล้วผมขอปฏิเสธว่าไม่มีใครไปข่มขู่หรอกครับแล้วการอ้างโดยเฉพาะเป็นการจินตนาการไปทำให้เกิดผู้ที่ถูกกล่าวหาในเสียหาย ผมนะครับ ที่มีการ ฟ้องคดีหมิ่นประมาท โดยเฉพาะท่านตุลาการท่านก็ได้ถอนฟ้องไม่มีการสืบพยานใดๆเพราะนั้นผมขอให้ผู้อภิปรายเนี่ยนะครับ ควรใช้ข้อเท็จจริงอย่าจินตนาการและกล่าวร้ายคนอื่นนะครับ ขอให้ถอนนะครับท่านประธานครับเสียหายครับ ถ้ามิงั้นผมจะกล่าวหาบ้างนะครับ
พอฮะ ท่านวัชระมีเวลาเหลือชั่วโมงเศษๆฮะ ท่านขอความกรุณานะครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมได้พูดความจริงให้ท่าน
ท่านท่านพร้อมพงษ์ฮะผมได้กล่าวตักเตือนไปก่อนหน้านั้นแล้วครับทีนี้ เอ่อเหลือเวลาไม่มากให้ท่านต่อจะได้จบ ผมผมได้กล่าวตักเตือนไปแล้วครับไม่เป็นไรหรอกครับให้ท่านได้พูดต่อเถอะ เชิญนะ ไม่เป็นไรฮะผมทักท้วงไปแล้วครับได้เตือนไปแล้วครับไม่เป็นไรฮะ ฮะเชิญฮะ
ท่านประธานที่เคารพ ผมไม่ ใส่ใจนะครับในสิ่งที่เกิด
ฮะท่านต่อของท่านเหลือเวลานิดเดียวฮะ
ครับท่านประธานครับเขาได้ประกาศขอเข้ามาตุลาการแล้วขอขอบคุณ ท่านประธานครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ผมจึงกราบเรียนท่านประธานว่า แม้กระทั่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านนี้ยังถูกไปข่มขู่ให้ยุบพรรคประชาธิปัตย์ถ้าไม่ยุบพรรคจะเปิดคลิป ท่านประธานครับนี่คือความจริงที่ผมกราบเรียนท่านประธานและผู้หญิงคนดังกล่าวที่โทรศัพท์
ท่านครับ ได้ขอความกรุณาหลายครั้งแล้วนะฮะ จะจบแล้วครับท่านอย่าให้มีปัญหาเลยฮะ ขอความร่วมมือเถอะครับ ไม่งั้นกับประท้วงไม่จบ เชิญครับ
ท่านประธานครับผมนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมนะครับ เห็นว่าผู้อภิปรายเนี่ยกำลังทำผิดข้อบังคับซ้ำซากนะครับโดยไปกล่าวพาดพิงบุคคลอื่นแล้วคดีที่มีการฟ้องหมิ่นประมาทของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็มีการถอนฟ้องไปแล้วไม่มีการสืบพยานไม่มีข้อเท็จจริงผมยืนยันนะครับ และที่สำคัญถ้าผม กล่าวกลับไปบ้างว่ามันมีคลิปของสส
เดี๋ยวก็ไม่จบ เดี๋ยวก็ไม่จบฮะ ท่านวัชระครับ เหลือเวลานิดเดียวผมว่าท่านจบ ให้มันดู จบดีๆน่าจะดีกว่าอย่าไปกระทบเลยฮะไม่งั้นก็อย่างเงี้ย ก็จะมีคนประท้วงขัดจังหวะอยู่ตลอด ขอความกรุณาฮะจะจบอยู่แล้วครับเชิญฮะ
ขอบคุณครับท่านประธาน
ผมผมเตือนแล้วฮะผมเตือนแล้วฮะ
ท่านประธานครับ สถานที่นี้เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้มาอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร ต่างคนต่างอ้างว่าเพื่อประโยชน์ของประชาชน ท่านประธานครับต่างคนต่างอ้างว่าประชาชนคำก็ประชาชนสองคำก็ประชาชนแล้วประชาชนนั่นแหละครับจะเป็นผู้ตัดสินอย่างแท้จริง เพราะว่าใครโกหกใครพูดเท็จใครพูดจริงการเวลาจะพิสูจน์ การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ท่านประธานครับ มีการสร้างภาพให้ประชาชนเห็นนึกว่าเป็นมังกร แต่แท้ที่จริงแล้วเมื่อไปดูใกล้ๆกลับกลายเป็นตัวเงินตัวทองที่หน้าสภา ท่านประธานที่เคารพครับผมไม่อาจที่จะ รับหลักการในร่างรัฐธรรมนูญทั้งสามร่างนี้ได้เลยแม้แต่ตัวอักษรเดียวและกราบเรียนท่านประธานว่าผู้หญิงคนดังกล่าวนั้นลงสมัครสส
ก็ก็เอาจนได้นะฮะ โอ้